ว้าว
เขาบอกจริงๆแล้วโชว์จะต้องไปรับกันตรงนู้น ฉันก็บอกแล้วว่าฉันปวดฉี่
ใช่ คุณจะ
ไม่ต้องพูดนะพิธีกรจะเอาโชว์ขึ้นมาเลย
คุณทำไมคุณเปิดงาน
ฉันก็เลยเดินมารอตรงนี้เลย ฉันไม่รอแล้ว
ทำไมคุณเปิดงานช้า คุณรอเนี่ยคุณแต่งตัวนานเหรอฮะ
ฉันรอพิธีกร
พิธีกรหนิงมา late ไง
เออไม่ใช่พิธีกรชายเพิ่งมา
คนนี้มาก่อนเยอะมากหลายชั่วโมงอันนี้มาก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง
ใช่ นิงมา
อันนี้มาพอดีเวลาไม่ได้มา
พอดีเวลา
late
อุ้ยไม่น่าเชื่อทำมาห้าตลาดแล้ว ยังรักษามาตรฐานไปได้เหมือนเดิมเลยอะ
เออนะคะ ขอเสียงปรบมือให้นะคะ
ไม่แต่มาพอดี
ขอบคุณมากแต่วันนี้พี่อ้ำมาที่นี่แล้วนะครับ
ค่ะ
The Mall Life Store บางกะปิของเรา
ค่ะ
เป็นตลาดที่ 5 แต่เป็นตลาดแรกของปี
ค่ะ
ตลาดนี้มีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นจ้ะพี่อ้ำไม่เหมือนเรามีช้อปปิ้ง
เหมือนเดิมค่ะพิเศษ อาหารเราพิเศษเหมือนเดิม
เอาพิเศษเหมือนเดิม ก็คือทุกครั้งมันพิเศษอยู่แล้วแต่พอรอบนี้พิเศษเหมือนเดิม
เหมือนเดิม พิเศษเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือมีของของพวกเรา
ค่ะ ทั้งหมดเลยหลาย
ทุกๆคนมาขายนะ
ๆคนเลยนะคะ
ถูกต้องนะฮะ
คะ
นอกจากนั้นยังมีมุมในการช้อปปิ้งเสื้อผ้าด้วย
ใช่ค่ะก็มีของของอ้ำเมื่อเช้าจะเป็นของพี่เมย์เฟื่องอารมย์นะคะ ซึ่งถ้าคนถามว่าเอ้ยไซส์พวกเรามันหายาก
อ่า
พี่เมย์ก็จะเป็นไซส์ใหญ่กว่าพวกเรานิดนึง
ไซส์ใหญ่กว่าขึ้นมานิด
L
เอ้ยคุณคุณหมายความว่าไงฮะเนี่ย
ไม่ใช่เขาให้บอกเองเพราะว่า
อ๋อหมายถึงว่าเขามีไซส์ oversize ด้วย
ช่วยอยาก
เขาเป็นคน
ดูหน้าเขาด้วยฮะ
จะให้กล้องจับหน้าไปที่คุณเมย์นิดนึงนะคะ
เมย์คะ
ว่าคุณเมย์ทำหน้ายังไงคะ
นี่
คุณเมย์เขาอาจจะตัวเล็กๆแต่เขาเป็นคนซ่อน
คุณอ้ำรู้ไหมว่าดีเจชื่อดังเนี่ยเขามารอ
เออ
F สินค้าคุณเนี่ยดีเจต้นหอมสกุลต
ไหนอะ
นี่ไงเขามา
ลา
เอ้าเป็นเจ้าของ
รอ F
ต้นหอมมาซื้อตบมือพี่ต้นหอมฮะมาซื้อเสื้อผ้าอั้ม
ร้านเหรอคะ
เอ
พัชราภา
อ นั่นแหละ
เอาไหม
เอาไหมพรุ่งนี้
ฉันขายเธอสองหมื่นพอ
ไม่น่าเชื่อตั้งแต่
ว่าร้านนี้เขาแพงลองไปซื้อดู นี่ฉันขายถูกนะคะ
ไม่น่าเชื่อว่าตั้งแต่ตั้งแต่ปักตะกร้านี่กล้ามาซื้อเสื้อผ้าอ้ำเลยนะฮะไม่น่าเชื่อ
เออ
ตั้งแต่เธอผอมนะคะ
นะดีเจดาด้าก็มารอซื้อนะ
ใช่ อ๋อพี่ดาด้าเป็นผู้
พี่ดาด้ามีสักวันไหนอ่ะ
เป็นไม่พี่ดาด้าเป็นผู้ประกอบการ
เป็นผู้ประกอบการ
เขามีร้านมาเลยรอบนี้
นี่ไงร้านเขาอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ก๋วยเตี๋ยวคุณไข่กุ้ง
เดี๋ยวนะทำไมดาด้าได้ที่ดีกว่ากูอีก
ก๋วยเตี๋ยวไข่กุ้งบ้านฤาษีคุณ
ไฮโซไฮโซ
เออไฮโซ
นะฮะ ซึ่งเราขออนุญาตแจกแจงเมื่อกี้เราไม่ได้แจกแจงเนาะแจกแจงกติกาการซื้อของสักนิดนึง
การซื้อของนิดนึง
เพราะเราต้องบอกกันว่าใครมาก่อนได้ก่อน ไม่ว่าคุณจะเป็นเซเลบริตี้หรือคนธรรมดา
ค่ะถูกต้อง
เราจะให้สิทธิ์ของคนที่มาก่อนเท่านั้นนะครับซึ่งคิวในการรับนะครับ
ค่ะค่ะ
ผ่านไปแล้วตอนเมื่อเช้าตอน 10โมงครึ่งของพี่เมย์พี่เมย์เติมของไปแล้วด้วย กระแสตอบรับดีมาก
ค่ะ
ของพี่อั้มจะเป็นรอบ4โมงครึ่งก็คืออีก 20 นาทีจากนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
จะ
ใช่
แต่ว่าคิวเราแจกไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
เป็นรอบของพี่อั้ม คิวแจก
หมดแล้ว
คิวแจกหมด
ไปแล้ว
เรียบร้อย
แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อของลงคิวลงทะเบียนหมดแล้วนะครับผมเราจะให้เข้ารอบละ
ค่ะ
3 คนเท่านั้น
เป็นเปลี่ยนเป็นรอบละสี่คนละ
อ่ะสี่คนใช่ไหมฮะ
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวว่าจะช้าไปนิดนึงรอบละสี่คน
ใช่ฮะ
ค่ะ
และให้คนละ 5 นาทีเท่านั้น และตอนหนึ่งคนซื้อได้แค่
ค่ะ
5 ชิ้นหรือว่า 5 item เท่านั้นห้ามซื้อเยอะกว่านี้
ถูกต้อง
ตอนนี้บัตรคิวเรา run ไป
ค่ะ
80 คิวซึ่ง
อ่า
โอ้โห
5 item ต่อคนอาจจะ
อาจจะไม่พออาจจะต้องลดลง
ไม่พอแต่เราจะให้เกียรติคนที่เขามารอตั้งแต่เช้า เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเนี่ยจะปล่อย
ค่ะ
5 คนละ 5 ชิ้นหลังจากนั้นจะเหลือคนละ
อุยต้อง
3 ชิ้นนะคะ
แสดงว่ารีบแบบใครมาก่อนได้ก่อนจริง
อ่า
ๆนะ
ใช่เพราะเพราะแต่ละตัวที่ฉีบมาเนี่ยบางตัวยังไม่ใส่
ใช่ ยังไม่ใส่แล้วขายถูกมาก
บางตัวยังมีราคาแปะเอาไว้อยู่
แล้วแล้วบางตัวต้นหอมใส่ได้เหรอ
ใช่ค่ะ นี่เขาหุ่นหุ่นเล็กลง
หรอ อ๋อ เอาเป็น
คุณต้นหอมบอกไซส์เดียวกับคุณอ้ามเออ
ใช่นะฮะ และนอกเหนือจากนี้อะไรฮะ เรายังมี
คุณต้นหอมบอกว่าคุณดีเจดาด้าเนี่ยไซส์เดียวพี่เอ พี่เอคะ มีชุดมาขายไหมคะ ดาด้ารอ F อยู่อุ้ยชุดนี้สวยจังเลยนะคะ
สองชุดนี้นะคะ
โอ้ยเดี๋ยวชุดพี่เอเหรอ พี่เอ พี่เอไม่ปล่อยต่อเหรอฮะชุดเนี้ยดาด้าจองแล้วส่วนพี่เอจะปล่อยเป็นวิกแทนนะครับ
ดาด้าจองแล้ว
เป็นวิก เสื้อผ้าพี่เอตัวใหญ่ไม่มีใครซื้อ
มี คือเสื้อผ้าพี่เอตัวใหญ่ คนตัวใหญ่เยอะแยะ แต่คือชุดเป็นสาวลำวงอะไม่รู้จะใส่ไปไหนอะ
อ่าใช่ปะล่ะเออ
เออ
ไม่ก็เดี๋ยวนี้ไงใกล้ๆจะสงกรานต์ไง รอใส่สงกรานต์ไงชุดพี่เออะ
เออ
พี่เอพี่เอพูดอะไรออกมา พี่เอนี่นะใส่เสื้ออ้ำได้
คุณอ๋อ พี่ไม่พี่เอเขาซื้อต่อพี่อ้ำเยอะอยู่นะ
จริงเหรอพี่เอใส่ชุดอ้ำได้
ใช่ ก็พี่อ้ำซื้อมาตัวละสองหมื่นขายพี่เอตัวละสองแสนเขาทำบ่อยมากบ้านเนี้ยเป็นกิจการในครัวเรือน
ใช่ใช่อันนั้นอันนั้นเรื่องจริงนะ
เจอบ่อย เอาเป็นว่านอกจากเสื้อผ้าของคุณอั้มกับเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ที่มาในงานแล้วนะครับ
ค่ะ
อาหารดีกว่าจริง ๆ เราเห็นว่าจะมีบางร้านที่มาต่อกับเราเพราะว่ากระแสตอบรับดี แต่ก็จะมีร้านใหม่ ๆ เพิ่มมามากขึ้นด้วย
ใช่ วันนี้มีร้านใหม่ๆ มาเพิ่มกันมากขึ้น เดี๋ยวเราก็จะลงไปถ่ายคอนเทนต์กันให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปอุดหนุนกันด้วยเยอะๆเลยนะ
ถูกต้อง
บอกเลยว่าที่
ใช่
ค่ะ
นี่อร่อยแซ่บทุกสิ่งจริง ๆ นะคะ
ไหนคะคุณชายหมูกรอบอยู่ตรงไหนเนี่ย
อะไรนะ
มุมนี้ซ้าย
คุณชายหมูกรอบ คุณชาย อะไร
เราอยากกินคุณชายหมูกรอบพอดี
ติดกับร้านติดกับร้านอ้ำอ้ำเลย คุณชายหมูกรอบ
อุ้ยลูกชิ้นปลาภูเก็ตก็อยากกิน
อยากกินหลายอย่างมาก
หม้อแม่จูนก็อยู่ที่นี่
ใช่
ใช่
ค่ะ
สิ่งแต่แต่สิ่งที่ตุงอยากไปบูธมากที่สุดไม่ใช่เป็นแบบอะไรอะหม้อแม่จูคุณไม่ไปฮะ
หายากดีนักใช่ไหม จะไปไหน
ตุงอยากไปอยู่แค่บูธเดียวฮะ ขอฟีดดังๆให้กับบูธมาดามฟินครับผม
อ่า
อ่าอยู่ไหนคะมาดามฟิน
สปอนเซอร์ใจดีของเรานะ ทุกรอบจะต้องมีบูธมาดามฟิน
อ๋อ
ต้องไปบูธนี้ไม่ไม่ไปบูธนี้แล้วมันขาดใจ
นะคะ ใช่
เงินมันไม่ได้เข้าบัญชี
ตัวเหม็นใช่ไหม ตัวเหม็นเปล่าไปมาดามฟิน
ไปมาดามฟิน ขอเสียงปรบมือให้กับมาดามฟินอีกทีนึงค่ะ
ไม่มีมาดามฟินไม่มีอ้ำอ้ำวันนี้นะฮะขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆนะฮะที่ support กัน
และขอบอกว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นของพี่หนิงปณิตากับพี่มาตู
ค่ะ
พี่ชายนะทวีป
พี่ชาย
และ
ด้วย
นาทวีปด้วย
มีพี่ชายอนันทวีปมาเสริมด้วยนะคะ
ค่ะ
ผู้หญิงไซส์เล็ก
ใช่
ๆ ตัวเล็ก ๆ แค่นี้นะคะ
ใช่
ไซส์เล็กๆของหนิงเอ่อสาวไซส์เล็กมาแล้วของหนิงราคาบอกเลยว่าหนึ่งแบงค์พันมีใบทอนมีเงินทอน
ใช่
เออ
ส่วนของมะตูมอะใส่ได้อยู่แล้ว
ได้
เพราะของมะตูมจะเป็น G-string เป็นหลักด้วยใช่
เออ
ซื้อมาดมเหรอ
คุณอ้ำรู้สึกยังไงคะที่เขาบอกว่าเขาจะเอากางเกงในที่ใส่แล้วมาขายในร้าน
แบบไม่ซับ
แบบไม่ซัก
เป็นการประมูลค่ะ
คงคนล้นหลามอ่ะ
เอ้ยรถหลานดูสิมันประมูลตามมูลค่าขี้เกลือที่ติดเลย ไม่มีเราคัดของคุณภาพคือต้องบอกก่อนว่าเสื้อผ้าที่เอามามือสองนี่คือสะอาดใส่ได้ต่อเลยนะฮะ
และจะบอกว่าวันที่ 25
ยัง
ค่ะ
ปุ๊กลุกกับไม้เมื่อกี้เพิ่งคุยกัน
ไงแม่
เขาบอกว่าเขาเอาชุดมา
ค่ะ
เกือบพันชุดเป็นพันชุด
โอ้โห
เดี๋ยวนะ เอาที่ไหนแขวนเอ่ยเอามาทำไมพันชุด
ไม่ใช่มันทยอยออกมาแล้วอ้ำบอกว่าถ้าเราไม่หมดวันนี้
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เราอาจจะเพิ่มกำลังคิดว่าจะเพิ่ม
เพิ่มวัน
26 27 เดี๋ยวขอดูก่อนว่าวันแรกอาจจะหมดก็ได้เพราะเขาขายเป็นหลักร้อย
อ่ะ ใช่ค่ะ
เขาขายถูกมากเลยเผลอๆอาจถูกกว่าประตูก็ได้
อืม เฮ้ยไม่ไม่ไม่มาตุ้มขายห้าสิบ
เออ เออ
มีมีของน้องไม้ด้วย
เออ เฮ้ยมีของลงไม้ด้วย
เราต้องซื้อไปดมเลยไหม
ใช่ของลงไม้คุณจะซื้อไปดมไหม
เดี๋ยว เธอเขามากับปุ๊กลุกเรา
ก็ไม่เป็นไรเราเป็นพี่น้องกัน
ไม่ อ้ามอ้าม
เรารอเรารอเรารอไปตรงยูโรดีกว่า
อ้าม ยูโรเขาก็มี
ยูโรมาพรุ่งนี้
ยูโรเขามาพูดมา พรุ่งนี้แต่เขามีคู่มาหรือเปล่าเรายังไม่บอก
อุ๊ยเขากำลังแรงเลยนะ
ไม่มี ตอนแรกอ่ะเขาจะมาคู่
ยูโร
ใช่
แล้ว
คู่ไม่ว่างฉันบอกเลย
ไงไม่ คำว่าคู่ในที่เนี้ยคอยจับตาดูว่าเขาพาคู่จริงเขามาหรือเปล่า
อุ๊ย
เขาชอบ
คู่จริงเขาคือพวกเรานะ
ไม่คู่จริงเขาอยู่แถวๆนี้แต่หนิงบอก
เขาอยากมาหาพี่
ไหนไหน
ไม่ได้
อั้มแหละ เพราะว่า
หนิงบอกไม่ได้คู่จริงเขาอยู่แถวๆนี้แล้วเขาอยู่ในงานนี้ด้วยแต่หนิงบอกไม่ได้ว่าเขาคือใคร
ไหนไหน โอ้โห คุณป้าแน่เลยคุณป้าสวัสดีค่ะ
คุณป้าปะคะเออ
คุณป้าคู่ยูโรเหรอฮะ
ยูโร
นี่นี่เป็นคู่ยูโรคือคัสตาร์ดเค้กเหรอฮะเนี่ยคุณ
ป้าเนี่ยคนเนี้ย
อ๋อเป็นคุณป้า
เนี่ยนะมารออ้ำนะตั้งแต่สิบโมงห้างเปิดหนิงเจออ่ะ
ใช่
คุณป้ามาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วหนิงถามว่าของเนี่ยที่ถืออะฝากหนิงไว้ที่บูธก็ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวหายจะเอาไปให้น้องอ้ำ
โอ้ขอบคุณค่ะคุณ
อืม
แล้วเดินถือตั้งแต่สิบโมงเช้าเนี่ย
ป้า
ใช่ แม่นี่คือรู้ว่าพอมีตลาดอั้มๆเนี่ยถามรปภเลยนะ
เออ
ที่นี่มีห้องเช่าไหมลูกอยากค้างเลยเพราะจะมาเดินทุกวัน
อยากค้างเลย
เธออย่าแกล้งป้านะ
เออ
เป็นแฟนตัวยง นี่โอ้อะไรมีปฏิทิน
เออเออพี่ปีปฏิทินด้วย
มีปฏิทินด้วย
ป้า ปีนี้หนูไม่ได้ถ่ายช่อง
ไม่มีข่าว
ซึ่งในปฏิทินไม่มีรูปพี่อ้ำเลย
เจ็ด
เดี๋ยวป้า
ค่ะแม่
ป้าไม่ได้ดูข่าวเหรอว่าเขาดราม่าอยู่ว่าทำไมไม่มีรูปอ้ำในปฏิทินนี้ ป้าเอามาทำไม
มาไหมดาด้าต้นหอมมาช่วยหน่อย
เอางี้ เราอยากถามคนที่เป็นแฟนตลาดอะไรกันเราขอเชิญดีเจดาด้าและดีเจต้นหอมขึ้นเวทีฮะ
อ่าเชิญเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ
คุณป้า
เดี๋ยวผู้บริหารเราสักครู่นะฮะ
ปฏิทินช่องเจ็ดปีนี้ไม่มีหนูนะ
ผู้บริหารรอแล้วนะ
ผู้บริหารสักครู่นะฮะขอเมาส์มอยนิดนึงดึงกระแส
ขอเมาส์มอยแป๊บนึง
ไม่มีรูปหนู
นาฬิกา
นะคะ
นี่ จะได้ดูว่าดีเจต้นหอมเวลาแต่งตัวออกงานเนี่ยเขาเป๊ะขนาดไหน
ให้ และ
โอ้โห